สวัสดีค่ะ ดิฉันเดียนมิสซิสมาดาม คุณครูผู้อำนวยการ ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์คุณหญิงอีคอร์ด ปลอดสารพิษค่ะ วันนี้ทราบว่ามีเจ้าภาพมาจ้างมหรสพนะคะ เอา จ้างไม่จ้างไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ลิเกคณะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยแมงทุกเม็ด จะเปิดทำการแสดงแล้วจ้า ตะเลเลเลง ตะเลเลเลง ตะเลเลง ตะเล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 ง ตะเลง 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 เต็ง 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 สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังฉันร้องกันสักหน่อย ถึงเสียงฉันไม่หวานจ้อย มาฟังกันหน่อยน้องสาว ฉันจะร้องเป็นกลอนเปิด มาฟังกันเถิดนะ ตะเลเลเลง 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 ตะเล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 ง ตะเลง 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 ตะเลเลเลง ตะเลง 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 น้องจ้า น้องจ้า น้องสาว อยู่ขาวๆ เป็นตาเปิด ขอเปิดหน่อยนะน้องสาว ผิวขาวๆ เป็นตาเปิด นะน้องสาว ผิวขาวๆ เป็นตาเปิด อุ้ยวาย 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 เปิดไม่ได้พี่ขา อุ้ยเปิดไม่ได้พี่ขา ของมีราคาห้ามเปิด ราคาเท่าไรเล่าน้อง ราคาเท่าไรเล่าน้อง พี่จะซื้อมาเปิด ข้างในนี่ราคาเป็นแสน ข้างในนี่ราคาเป็นแสน หมอยหน่อแคมแถมฟรี ตะเลเลเลง ตะเลเลเลง ตะเลเลง ตะเลง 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 เต็ง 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 ตะเลง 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 เต็ง เต็ง มักบ่ มักบ่ จ้างบ่ จ้างบ่ บ่มักลิเก มักหมอลำ โอ้ย บ่บอกแต่ทีแรกเนาะ เอา เต้ยซะนะ ตรง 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 บัดนี้ บัดนี้สิพานางเขา พานางเขาเดินดงเดินป่า พานางเขาเดินดงเดินป่า สมปรึกษาสับเสีย ดอนเตี้ยต่อลำติง งาไม้นกกระไลบินสวนติง งาไม้นกกระไลบินสวน เห็นแต่คนข้างบนละบ่อนภูเขาบ้านเขา ว่อนไม้ในดงดาดิน อุสนีหมู่กล้วยกาแก้วสกินส้ม เบิ่งเด้อส้มเบิ่งไม้เปิดปีน ล้มปีนใบบกขึ้นไปหิวสันกะสางสนั่นเนียงเสียงสาง นางเอ้ยลามาไปนำพี่ นางเอ้ยลามาไปนำพี่ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนาง